วันนี้นะครับถ้าเรามัวแต่หานะครับความจริงจากคนโกหก เชื่อผมเถอะครับว่าเราไม่สามารถหาความจริงจากคนโกหกได้เลยเพราะคนโกหกยังไงก็โกหกยังไงคนโกหกยังไงก็ไม่ได้บอกความจริงแน่นอนเพราะฉะนั้นเราอย่าเสียเวลานะครับไปหาความจริงจากคนโกหกแต่เราจงนะครับหาหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จนะครับเราจงหาหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จเนี่ยว่ามีการสร้างเรื่องเท็จยังไงมีหลักฐานอะไรในการสร้างเรื่องเท็จแล้วเราจัดการขบวนการสร้างเรื่องเท็จแล้วเราจะได้ความจริงทั้งหมดเพราะถามว่าวันนี้ถ้าเรามัวแต่ไปหานะครับความจริงนะครับจากคนโกหกยังไงก็ไม่มีความจริงเพราะอะไรครับเพราะความจริงมันอยู่เฉพาะคนคนนั้นที่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรเพราะฉะนั้น ความจริงเมื่อเขาไม่บอกถูกป่ะเขาโกหกเขาไม่ยอมบอกความจริงอยู่แล้วยังไงคนโกหกก็ไม่ยอมบอกความจริงแต่คนโกหกจะพยายามสร้างนะครับหลักฐานอะไรบางอย่างหรือคนหลายๆคนอาจจะช่วยคนโกหกสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะจัดการขบวนการนี้เราต้องพยายามนะครับหาข้อมูลนะครับหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จแล้วจัดการมันทั้งระบบนะครับหาข้อมูลหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จหรือ หลังจากนั้นเราอาจจะหาเองไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เราจะช่วยได้คืออะไรครับเมื่อมีคนนะครับอย่างของคุณหมอเองเนี่ยนะครับเอาหลักฐานในการสร้างเรื่องเท็จออกมานะครับเราต้องช่วยกันกระจายนะครับข้อมูลที่คุณหมอเนี่ยมีนะเอาออกไปว่ามีการสร้างเรื่องเท็จยังไงมีการสร้างยังไงอันไหนที่เป็นเรื่องเท็จนะครับเราเอาออกมาเพราะวันนี้อย่างที่ผมพูดเสมอว่านะครับผมพูดและผมบอกว่า ไม่มีทางที่เราจะหาความจริงจากคนโกหกได้เลยแต่เราจะหาความจริงจากนะครับ คนที่สร้างหลักฐานเท็จนั่นก็คือเราต้องหานะครับหลักฐานการสร้างหลักฐานเท็จนะครับหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จเนี่ยออกมาแล้วตีแผ่ออกมาช่วยกันตีแผ่ออกมาแล้วเราจะได้ความจริงทั้งหมดจำไว้นะครับอย่าเสียเวลานะครับอย่าเสียเวลากับนะครับความจริงจากคนโกหกอย่าเสียเวลาค้นหาความจริงจากคนโกหกแต่ต้องใช้เวลาทั้งหมดนะครับไปหาหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จแล้วเอาผิดทั้งขบวนการวันนี้นะครับคุณหมอธวัชชัยก็ได้โพสต์ไปหนึ่งโพสต์เกี่ยวกับน้องโดเรมี่นะครับน้องโดเรมี่เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งสายลับที่คุณหมอนะครับเพิ่งได้เข้ามานะครับแล้วก็มีการส่งข้อมูลหลักฐานล่าสุดนี้นะครับมีการส่งข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ และจุดสังเกตนะครับบนก๊อกอ่ะจุดเปิดไวน์นะครับในขั้นตอนการเปิดไวน์ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มีการคุยกับคุณหมออ่ะเราลองไปดูครับว่าน้องโดเรมี่เนี่ยคุยอะไรกับคุณหมอบ้างอ่ะไปดูครับ ยังไม่ทันเขียนเรื่อง จี พี เอส น้องโดเรมี่ก็ส่งหลักฐานใหม่มาอีกแล้ว เอาไว้ก่อนค่อยลงทีหลังแล้วกัน แล้วจุกก๊อกวายที่ไม่มี ดี เอ็น เอ คือ อาจารย์คะ เปิดไวน์กันอย่างไรคะ จุกไวน์ถึงไม่มี ดี เอ็น เอ ค่ะ ไม่มีที่เปิดไวน์ก็ใช้ปากเปิดมั้ง อ้าว ถ้าใช้ปากหรือฟันกัดก็ยิ่งต้องมี ดี เอ็น เอ สิคะ เออจริง ฮ่าฮ่าฮ่าจำได้วันนั้นคนบนเรือโฟนอินในรายการโหนกระแสและคนบนเรือบอกว่าใช้มือเปิดค่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนได้ค่ะอาจารย์ มีเรื่องเมาส์มอยคันปาก ต้องคุยนาน bye bye ฮ่าฮ่าเราเลยไม่รู้เลยว่าคุยอะไรกันต่อ งานนี้นะครับต้องติดตามนะครับว่าคุณหมอธวัชชัยจะคุยอะไรกับโดเรมี่ต่อนะครับ ต้องมีข้อมูลออกมาอีกแน่รอกันอีกหน่อยนะครับ เนี่ยแหละครับคือข้อมูลที่น้องโดเรมี่นะครับคุยกับคุณหมออยู่นะครับเป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ แต่คุณหมออาจจะยังไม่ได้คุยอะไรมากมายเหตุผลเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะต้องทำงาน เพราะฉะนั้นเราติดตามนะครับว่าคุณหมอคุยอะไรแล้วจะมีข้อมูลอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าเรามัวแต่เสียเวลานะครับหาความจริงจากคนโกหก เราจะไม่ได้ความจริง และเราจะเสียเวลาเปล่าๆวันนี้เรามาช่วยกันนะครับหาหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จแล้วจัดการกับคนที่สร้างเรื่องเท็จจัดการทั้งขบวนการของการสร้างเรื่องเท็จเพราะอะไรครับเพราะคนโกหกต้องนะครับพยายามสร้างหลักฐานนะครับสร้างหลักฐานเพื่อสนับสนุนการโกหกของของของตัวเองเท่ากับต้องสร้างหลักฐานเท็จถูกต้องไหมเพื่อสนับสนุนการโกหกของตัวเองหรือต้องมีขบวนการในการช่วยสร้างหลักฐานเท็จเพื่อสนับสนุนคำโกหกของตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่าเสียเวลาในการตามหาความจริงกับคนที่โกหกแต่จงเอาเวลาทั้งหมดไปหาหลักฐานการสร้างเรื่องเท็จแล้วจัดการคนที่สร้างเรื่องเท็จทั้งระบบอันเนี้ยผมบอกเลยง่ายฝ่าและสนุกฝ่าพวกเรามาช่วยกันนะครับตีแผ่เรื่องนี้ออกไปพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน